สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 31 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 76 นะคะ 76 ล่างนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็มี 67 เนาะ แอดเขียนข้างบนว่า 7 กับ 6 น่าจะเอา 7 กับ 6 เนาะ อันนี้แอดมีตัวกลับนะคะ แต่ก็ยังเป็นตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยังดีเนาะที่เข้านะคะ บน 11 ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋า ต่อด้วยนอยพิเศษนะคะ 41 นะคะ 41 แอดไม่มีนะคะ มีแต่ในตารางนะคะ 41 แอดไม่มีนะคะ ตกใจหมดพี่น้อง รอบพิเศษนะคะ 992 นะคะ 992 แอดไม่มีนะคะ 992 เนาะ ไปนอยปกตินะคะ ปกติล่างนะคะ 64 นะคะ 64 นะคะ แอดมีตรงๆนะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะ พี่น้องจ๋า บนนะคะ มาเด้งบนล่างเลยเนาะ สำหรับ 4 นะคะ มาเม็ดเดียวของแอดเนาะ ถ้าใครไปตามชมเม็ดเดียวนะคะ เด้งบนล่างนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ 47 นะคะ พี่น้องจ๋า 47 นะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดเนาะ ก็เข้า รู้สึกว่าแตกในตารางด้วยนะคะ 147 นะคะ 147 นะคะ 64 ก็เข้าเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วย 3 ตัวก็แตก 2 ตัวก็แตกเนาะ อันนี้สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ เด้งบนล่างนะคะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ แต่ก็เน้นรอบให้รอบพิเศษกับปกติเนาะ ก็เข้านะคะ รอบ VIP นะคะ 05 นะคะ 0 มาเนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะ 0 มาเนาะ ตัวเจาะแอดไม่มีนะคะ เพราะว่าให้รูดนะคะ ตัวเด่น 7 6 และ 0 เนาะ ให้วิ่งรูด 7 กับ 6 เนาะ ก็มาหมดทั้ง 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ เบิ้ลไม่มานะคะ วันนี้เนาะ มาดูชุดเน้นรอบนะคะ เน้นแอดให้เน้นรอบพิเศษปกติ VIP เนาะ ก็ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋า รอบพิเศษไม่มาเนาะ มารอบปกตินะคะ เด้งบนล่างเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 1 นะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่ปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ไม่มีอะไรให้นะคะ นอกจาก ทำหวยนะคะให้พี่น้อง FC นะคะมาแบ่งปันนะคะพี่น้องจ๋า ทำคลิปดีๆออกมาเนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกิ้งๆนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะเวลาแอด ลงคลิปนะคะ จะได้เห็นก่อนใครเลยนะคะ วันที่1นะคะเดือน1นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆท่านทุกๆคนเลยเนาะ65นะคะพี่น้องจ๋ากับแอดเพียรเนาะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะรับชมนะคะด้วยสตินะคะพี่น้องจ๋า แอดก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจนะคะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะทุกๆคลิปนะคะขอบคุณมากๆเนาะแอดก็มีบางท่านแอดก็ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้ตอบเนาะไม่ได้ตอบแอดก็ได้อ่านแล้วนะคะแต่ว่าก็กดรูปหัวใจให้เนาะเพราะช่วงนี้แอดก็ยุ่งๆนะคะยุ่งๆในสวนเนาะ ตามที่ถ่ายลงให้ดูเนาะ เลขในตารางนะคะสามารถจับวินได้นะคะจับ3ตัวได้นะคะ7 4 1นะคะ3 2 8นะคะสามารถจับได้เนาะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะ ตัวเด่นนะคะวันนี้นะคะแอดให้เด่น4เด่น2เด่น1นะคะวิ่งรูดที่4และ2นะคะ2มาแน่นอนเนาะพรุ่งนี้นะคะ4กับ2นี่มาแน่นอนนะคะ เน้นรูดที่4และ2เนาะ ไปดูนะคะตัวเจาะนะคะ41อีกแล้วนะคะ41 42นะคะ43นะคะ47 47อีกแล้วตามมาหลอกมาหลอนอีกแล้วเนาะ48นะคะ มาดู2นะคะ20นะคะก็ขอให้เด้งบนล่างเลยนะคะ กำไรเลยนะคะพี่น้องจ๋า21นะคะ25 26 28นะคะ มาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าชุดกัน กัน 31 เนาะ 87 นะคะ 73 เนาะสำหรับชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าบางวันก็ให้ 2 ตัว บางวันก็ให้ 3 ตัวเนาะเมื่อก่อนให้ 5 ตัว แอดว่ามันเยอะไปเนาะให้เน้นไปที่รอบปกตินะคะ VIP นะคะ ให้ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวชอบให้นะคะ ไปกลับบนล่างเนาะ เสียงกำลังเข้าดาวนะคะกำลังเสียงแบบ เขาจุดพลุกันเนาะพี่น้อง จุดพลุกำลังดังเลยตอนนี้ เด่นนะคะทั้ง 3 ตัวเนาะพี่น้องจ๋า มีสิทธิ์มาได้ทั้ง 3 ตัวนะคะ มาดูนะคะตัวชอบนะคะ 42 24 นะคะ 43 34 เนาะ 47 74 นะคะ ก็มีโอกาสมาเนาะเพราะว่าเลขในตารางของเรามีนะคะ ไปดู 2 นะคะ แอดชอบที่ 21 เนาะ 25 นะคะ แล้วก็ 28 นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูชุดกันนะคะ แอดชอบ 31 นะคะ แต่จริงๆก็ชอบทั้ง 3 ตัวแหละ พี่น้องจ๋า จริงๆก็ชอบทั้ง 3 ตัวเนาะก็คัดมาให้แล้วเนาะพี่น้องจ๋า คัดมาให้เพราะว่าแอดก็ชอบทั้ง 3 ตัวนะคะ เอาตัวที่แบบ ชอบจริงๆเนาะเอามาลงให้พี่น้องนะคะ ถ้าชอบตัวไหนก็เลือกไปพิจารณาได้นะคะ พี่น้องจ๋าสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ แอดก็ไม่มีของขวัญให้นะคะ นอกจาก ทำคลิปออกมาให้ดีๆนะคะ ให้แม่นๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ